พี่น้องจ๋า มาพ้อป่าผักเสี้ยน ฮู้หม่องป่าผักเสี้ยนแล้วบัดนี้ ไม่ นี่พ่ออีแม่จั่งใด๋สิหมุนเข้าไปได้ มันแก่แล้ว ป๊าด ป่าบักใหญ่ เพื่อนละตี พ้อป่าผักเสี้ยน มันแก่แล้ว มันเป็นดอกแล้ว เอาได้บ่ฮือ หมุนไปป้องได้แล้วบัดนี้ ฮู้หม่องแล้ว แต่ก็ดีแล้ว ฮู้หม่องแล้วพี่น้อง ป่าผักเสี้ยน ผักกะเดาก็มี ผักกะเดาก็มีสองแบบพี่น้อง อืดพุ้นน่ะ ฮู้หม่องแล้ว หมุนไปจักบาทก่อนเด้อ สิเอาได้บ่พี่น้อง สิคลำเบิ่งว่ามันอ่อนบ่ คันอ่อนสิเอา อืด ป่าบักใหญ่พี่น้อง มันแก่แล้วเด้นี่ นี่ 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 มันแข็งแล้วนี่ อุ้ย แต่ว่าอ่อนๆ อยู่ แต่มันแก่แล้ว มันบ่น่ารับประทานเนาะ บ่เป็นหยังดอก ปีนี้เป็นปีแรกเนาะ เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าสิมาใหม่ ฮู้หม่องแล้ว เลาะฮู้หม่องอีหลี เฮ้ย มาใส่เบ็ดพร้อม มาหาผักพร้อม พ้อแล้วหม่องอะ เว้ย งวดหน้าสิทีลีทีลีมาหม่องนี้ได้แหละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพวกเจ้าว่าคืออีหลอกอีลายบ่ เบิ่งต้นนี้คืออีหลอกเนาะ เขาสิว่าแม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่นี่หมุนมาหยังสิว่าเนาะ เนี่ย เออ มันเอาได้อยู่แหละพี่น้อง นี่ มันเป็นดอกแล้วจังซี่แหม ข้อยว่ามันบ่ค่อย มันสิบ่ดีเด้เนาะ หม่องใส่ไป นี่ผักเสี้ยนมันสิออกมาอยู่อันหม่องอัน หม่องคลองน้ำ เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าน่ะเพิ่นแก่แล้ว บ่คือเอิ้น เพราะว่าเป็นหมากแล้ว เอาบ่ได้ บ่ได้ ปีหน้า ปีหน้ามาใหม่ ฮู้จักป่าแล้ว พี่น้องเบิ่งเห็ดหลินจือ แม่นบ่ แม่นเห็ดหลินจือบ่พี่น้อง นี่ มาเอาไปเฮ็ดยาไอเสน่ห์ โอ้ มันแก่แล้วล่ะ บ่เอามันดอกเนาะ เพราะว่าถ้าคั้นมันก็สิได้คั้น แต่จังซี่มันสิบ่มีใบ บ่แซ่บ คือเต็มที่แล้ว หมุนป่า <laughs> หมุนป่าพี่น้อง หมุนป่า ยายกลมม่วนป่า มาหาผัก พ้อแล้วป่าผักเสี้ยน ดีใจ ดีใจ พี่น้องจ๋า มาเก็บยอดฮอบปะนี่ ยอดฮอบออกแล้ว แต่ยอดฮอบลวกกับป่นแซ่บๆ ตำลึง ตำลึงฝรั่ง อันนี้ละเขาไปเฮ็ดเบียร์พี่น้อง ยอดฮ๊อบ ยอดฮ๊อบพี่น้อง ข่อยว่าสินั่งเยี่ยว ดีนะข่อยอดเอา ข่อยว่าสินั่งเยี่ยว คนขี่จักรยานผ่านมา ข่อยแนมเบิ่ง แล้วโลกเลกเกือบแม่นข่อยนั่งเยี่ยวพี่น้อง นี่ล่ะมาใส่เบ็ด หม่องมันยากผู้หญิงน่ะ หม่องยากคือหม่องนั่งเยี่ยวนี่ล่ะ ได้ผักไปลวกกินกับป่นปลาแล้วพี่น้อง ยอดฮ๊อบ งาม หม่องนี้บ่มีหมามาเยี่ยว เพราะว่ามันหกอึ้งตึง ปาด อัวอัว มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ออกแล้ว บ้านหมู่เจ้าออกไป บ้านต่างแดนออกไป ปาด ข่อยพ้อของดี พี่หานละมันหนีไปไสน้อย สินำหาเมียแล้วพี่หาน บอกมาให้ใส่เบ็ดมันย่างเข้าป่า <laughs> โอ้ย พ้อป่าผักเสี้ยน พ้อป่าฮ๊อบแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันคืออันยอดน้อยแท้หือ มันบ่อัวปานใดนี่ แซ่บแซ่บ ลวกกับป่น มีขนก็แซ่บพี่น้อง แต่บ่เงาะยังแซ่บ มันบ่ บ่เงาะยังมีขนนะเว้ย เออ หม่องนี้ดีนะ สุดเจียข่อยบ่ได้เลาะหาเนาะ ข่อยใส่แต่เบ็ดแหม เอาแต่ปลาอย่างเดียว มื้อนี้เลาะจอบหาผักเสี้ยนซั่นดอกว่า ก็เลยมาพ้อผัก ไปลวกกับป่น ว่าสิเอาถุงมาใส่กระเป๋ามานำพี่น้อง ลืม ออกแต่เช้าหลายมื้อเช้านี่ ตื่นแต่ตี 4 พุ้นน่ะข่อยน่ะ สิมาใส่เบ็ดน่ะ มันหาวดองๆ ปื๊ดพุ้นน่ะ จักหน่อยก็สิได้เก็บดอกแคพี่น้อง เก็บกระเดาแล้วก็สิน้อยก็ได้เก็บดอกแค เอา ยอดฮ๊อบ ฮ๊อบ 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 ลวกกับป่นแซ่บมีเท่านั้น ยามนี้ได้เก็บผักป่าพี่น้อง มันมีงูจงอางบ่ล่ะ เป็นตามีงูจงอางเอาพวกเจ้าว่าเนาะ เบิ่งป่า มีงูจงอางไหม ออกมาค่อยจะเอาไปต้ม เฮ้ย งูเหลือมต้มแซ่บยังไงนี่ ตำแจ่ว ต้มใส่ใบบักขาม ซี้นหลายหลายเด้ แนวอื่นให้เอาเข้าใส่ได้กินข้าวกับอะ บัดต้มงูให้กินในดอกแหม มันบ่แซ่บสิไปไส ป๊าด หลายตัวนี้แหม ก็สิเอาตอนอ่อน ปาด อดเอา ขับรถมาน่ะพี่น้อง เป็นครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง รถติดไฟแดงก็ 45 นาทีนี่ มันไกลจากบ้านข่อยหม่องนี้พี่น้อง คันมาแล้วต้องหาให้คุ้มเอาซุอย่าง นี่ล่ะ มันออกแต่เช้าก็มาฮอดก็สวย คนหลายหลายคนนั่น มาใส่เบ็ดนะพี่น้อง ฝรั่งก็หากินเก่งเด้ ฝรั่งก็ได้ บัดนี้เขามาตรวจ มื้อเช้านี้มาตรวจ มันเขาฮู้จักหมู่ข่อยแล้วเนาะ บ่ตรวจบัตรเด้ มาดามเจ้าได้จักโตพะนะ มาถามข่อย ข่อยเฮ็ดหลูดเนาะ ข่อยมาฮอดหลูดเลย ได้ปลากะสอล้อสอล้อเด้ มาฮอดละล้อข่อยมันแหละหลูด ข่อยเลยบอกว่าได้ศูนย์โต แล้วว่าจังไดผู้ตรวจนะ เออ ดีเบิ่น มื้อนี้พะนะ เบนช่วงนี้พะนะ ดีพะนะ <laughs> ยิ้มปุยๆ มาหัวเราะเนอะ งวดหน้าสิขอค่าบัตรคืนเด้ <laughs> ผู้ตรวจก็ได้ เขามา เขาจำได้แล้ว พี่หานสิเอาบัตรให้ บ่เอาดอกบัตรพะนะ ตรวจแล้วตรวจอีกติพะนะ ตรวจแต่ปลาล่ะพะนะ เพราะว่าปลาเขาให้หกโตเนาะพี่น้องเนาะ เขาให้หกโต คนละหกตัว ห้ามเกินพี่น้อง มีขีดจำกัดพร้อมเด้ เมืองนอกอะ บ่แม่นว่าเจ้าสิใส่ได้ใส่เอาเด้ มาตรวจ คันผู้ใดได้เกินก็ให้ปล่อยลงน้ำ คันบ่ซั้นก็ปล่อยเบิด แล้วจะใส่ได้เบิดมื้อ ว่าถ้าเจ้าใส่ มีพ่อใหญ่หนึ่ง ลาวบ่เอาไปกินพี่น้อง ลาวใส่เล่นแหม ลาวใส่เล่น ลาวใส่เบิดมื้อ บัดนี้ยั่วหมู่คนอยากปลาเด้บัดนี้ ใส่บ่ได้ก็ฟาดลงน้ำตามเลยน้อง คนก็แนมเบิ่ง ใส่บ่ได้ก็ฟาดลงน้ำตาม บ่มีไผไปขอลาวแล้ว เพราะว่าถ้าขอก็ได้หกตัวก็ได้เมือบ้านเนาะ ข้อยก็บ่ขอ ข้อยอยากใส่เอง ลาวมาทุกงวดประจำน่ะ ลาวมาม่วน ปลาขาวบ่มีพี่น้องจ๋า ปลาขาวบ่มี ย้อนหยัง ย้อนมีปลาโตใหญ่ ปลาโบเชพี่น้อง มันชื่อว่าปลาโบเชเนาะ มันกินปลาขาว ปลาขาวปีนี้ มันหม่องที่ว่ามันมาขึ้นไข่ มันบ่มาขึ้นไข่หม่องนี้เลย เพราะว่ามันมีปลาโตใหญ่ มันไปไข่หม่องอื่น มันหนีไปหม่องอื่นพี่น้อง แต่ข่อยได้อดได้ปลาขาว ปีกายนี่เต็มอยู่ ปลามันก็ฉลาดเด้ คนขี่จักรยานกายไปกายมาแนมเบิ่งข่อย แม่ใหญ่นี้พูดอะไรคนเดียว ข้อยเก็บผัก ฝรั่งฮู้จักผักบ่ ขี่จักรยานออกกำลังกาย ข้อยเก็บผักยอดฮ๊อบไปลวกกินกับป่น ได้ป่าแล้วก็หาผักตำนินไปลวก อันนี้คือผักตำนินฝรั่งพี่น้อง ยอดฮ๊อบเนาะพี่นัท พี่นัทเคยกินบ่ แม่ดอง แม่ดองหวี แม่ดองหวีพาเลาะ พาแต่เลาะป่าหาแต่แนวแซ่บให้คนเบิ่งเจ้า เพื่อนราตรีของเฮาออกแล้ว ตัวพ้อบ่ยอดฮ๊อบนี่ พุ้นน่ะ ข่อยคือหมุนคักแท้พี่น้อง มีงูจงอางนี่ข่อยรวยมานี่ เข้ากล้องข่อยพอดีเนาะ งูเหลือมเนาะ โอ้ย ดีใจพ้อป่าผักเสี้ยนพ้อยอดฮ๊อบพี่น้องเอ้ย มาใส่เบ็ดมาพ้อของดี พี่หานนำหาข่อย อย่านำเด้อเฒ่า ข่อยหาผักไปกินกับป่นปลา ของแท้เลยนี่พี่น้อง ไปเก็บยอดฮ๊อบ ข่อยสิลวกให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใด ข่อยคือห้าวบ่ได้พี่น้อง นี่พี่น้อง เก็บมือเดียว เก็บมือเดียวนะคะ อันนี้คืออาชีพของยูทูบเบอร์ ทำอะไรก็มือเดียวนะ นี่ มันยาวพี่น้อง มันยาวแล้วมันนั่น มันเลยบ่เป็นยอดอวบ มันเลยเป็นยอดอันอ่อนๆ แล้วเป็นยอดจ่อยๆ มีแฮงเก็บ เก็บลงไปพี่น้อง หลายคัก เออ เขาคนขี่จักรยาน ออกกำลังกาย ข่อยสิเอาต้นยอดอ่อนๆ พี่น้องจ๋า มาเก็บยอดฮ๊อบเด้อ อันนี้สะดอกสะเดานี่พี่น้องอย่ากินซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อนี่ อันนี้ว่าคล้ายๆ สะเดาถืกตัวผู้นี่ เว้ย ฮากแตกฮากแตนเด้ ป่าคือหลายแท้ เอาเด้อพี่น้อง ข่อยพาพี่น้องมาเก็บยอดฮ๊อบเด้อ ห้วยกระถินฝรั่งก็มี เพื่อนราตรี มีฮอดกระถินอีพ่ออีแม่ข่อย ข่อยสิห้าวกระถินฝรั่งก่อนเด้อ มาเด้อพี่น้องเก็บกระถินฝรั่ง กระถินฝรั่ง อันนี้คือกระถินของแท้นะ มันมีคู่เหมือนเด้อพี่น้องเด้อ คู่เหมือนจะไปเอาเด้อ คู่เหมือนก็คือว่าหมู่เป็นพวงเนาะ อันนั้นคือว่ากินบ่ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน มันนี่ยังไปมาเหมือนอยู่นี่ นี่ ข่อยเคยกินแล้วเด้นี่ เพื่อนราตรีแล้วก็พาเก็บเนาะ มันความแตกต่างมีเด้อพี่น้อง รุ่นขน รุ่นบ่มีขน กินผิดชีวิตเปลี่ยน เพราะว่าเคยกินแล้ว คันของเป็นพิษมันก็เป็นพิษเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแซ่บอีหลีนี่ กระถินฝรั่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บผักป่าเด้อ นี่ละช่วงนี้ อันดีอีหลี ผู้ใดมามื่นตุลุยอยู่นี่ เขามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ เขามานอนกอดกันได้นี่ ข้อยว่า เอ้ย เพื่อนละตีหลายคัก เพื่อนละตี กระถินฝรั่งเนาะเพื่อน พุ้นน่ะ อยู่สวนข้อยก็มีพี่น้อง เคยกินแล้วกับป่นกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ อุ้ย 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 หนาม หนาม ห้าวถืกหนาม ห้าวถืกหนาม พี่น้องจ๋า มันมีคู่เหมือน ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ระวังดีๆ คู่เหมือน คู่เหมือนคือมันสิเป็นพวงเป็นพวงเนาะ มันกินบ่ได้ อันนี้กินได้ ป๊าด ข่อยคือหมานแท้มื้อนี้ หมานผักซุแนว มีเบิดซุอันซุอย่างหม่องนี้ เดี๋ยวสิห้าวยอดฮอบไปหลายๆ เก็บกระถินไปกินกับป่นปลา มาใส่เบ็ดก่อนเลย มาพ้อผักกระถิน พ้อยอดฮอบ ดวงดีไปไสก็ได้ ของดี ดวงบ่ดี เข้าป่าเห็ดก็พ้ออันบ่ดี ดวงดี ไปใส่เบ็ดก็ได้ผักไปกินกับป่นเนาะ <laughs> เจ้าว่าบ่ ว่าคือข่อยบ่ ข่อยก็ว่าซั่นเด้ นั่นน่ะ ยอดอวบๆ ป๊าด หลายแท้ ข่อยเก็บก่อนเด้อพี่น้อง ข่อยเก็บกระถินก่อนเด้อบัดนี้ กระถินฝรั่ง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ว่าคอยสนับสนุนด้วยดีเสมอมา แฟนคลับ เมืองไทย เมืองนอกต่างแดน ซอยยู้ซอยดัน แต่บ่ได้ซอยฟัน <laughs> ซอยกันซื่อๆ <laughs> อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อ ยายกลมสิเก็บไว้กระถินต่ออยู่ เอามันหลาย หลายอีหลีเด้นี่ ว่ามันหลายอีหลี พี่หาน้ำแนมทางแล้ว วางคันเบ็ดได้เข้าป่า มีซีรี ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง พามาเก็บกระถินเอาส่ำนี้ล่ะ หมู่เจ้าสิว่ามาเก็บโดนเก็บได้เก็บดีแท้สิว่า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ปิดก่อนบัดนี้พี่น้อง นี่งามบ่ พุ้นน่ะ เอเล่อยู่พี่น้อง พี่น้อง ยอดฮ๊อบล้างดีๆ ล้างดีๆ ยอดอ่อนๆ พี่น้อง มา สิมาลวกบัดนี้ ลวกกินกับป่นปลา ลวกกินกับป่นปลาใส่เบ็ดมานะคะ ลวกจนฟดประมาณ ข้อยลวกจนสุกเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าลวกแบบลวกให้ลวกๆ เด้ ข้อยลวกจนสุกอีหลีเลยนี่ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีพี่น้อง แต่ว่าถ้าทิ้งไว้โดนเด้อมันสิเละตุ้มเป๊ะ เพราะว่ายอดอ่อนเนาะ นี่แหละจ้า คนเขาหากันเด้อบัดนี้ อันนี้ นี่ยอดอ่อนๆ นี่ ยอดฮ๊อบแซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับป่นนำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย